สวัสดีค่ะ หลังจากที่รักษาตัวอยู่2 วัน 3 วันนะคะ วันนี้ก็มาเยี่ยมค่ะ มาเยี่ยมต้นกล้วยไม้ของเราเดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ต้นกล้วยไม้ของเราที่ลงกระถางไว้นะคะ ตอนนี้ดอกกำลังสะพรั่งเลยค่ะเนี่ย แต่ก็คิดว่ามีตัวประหลาดนะคะ แอบมากินใบมัน เดี๋ยวจะโดนจัดการ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะคะ อยู่ดีมีแห้ง มาลดน้ำต้นไม้ มาลดน้ำให้มันชุ่มๆ คิดว่าต้นนี้ก็กำลังโรคกำลังจะมาเยือนนะคะ ตอนนี้ก็กำลังสะพรั่งค่ะนะคะ แต่โรคก็กำลังจะมาเยือนเหมือนกัน เดี๋ยวเจอกันนะคะ วันที่ 16 จะมาให้ฮอร์โมน ให้ยา ไม่ใช่ยาเคมีนะคะ แวะมาดูบ้านของเราค่ะ โอเค ทีนี้เหลือแค่เก็บ decorate มุมนี้กันต่อไปนะคะ หลังจากสงกรานต์นี้ค่ะ 3 วัน 4 วัน คิดว่าตรงนี้จะเปลี่ยนไปแน่นอน คิดถึงกล้วยไม้ ก็เลยเดินมาค่ะ เกือบ2 กิโล มาถึงนี่นะคะ <laughs> จากที่พัก โอเคค่ะ ตอนนี้อาการดีขึ้นเยอะละ เหลือขาข้างซ้ายนิดเดียว ลุยงานต่อได้นะคะ โอเคค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะคะ ขอให้มีความสุขกันมากๆเด้อจ้า บ๊ายบาย